หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหาสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามอบโครงการพัฒนาและซอยเหลือประชาชนและโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชดำริประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคายครับ พันเอกอธิเมธสรุติเจริญวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหาสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบโครงการพัฒนาและซอยเหลือประชาชนได้แก่โรงเรือนแปรรูปเนื้อสัตว์ให้แก่กลุ่มสมาชิกโครงการผลิตภัณฑ์แปรรูปเนื้อสัตว์บ้านโคค่ำหมู่สองตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคายครับอาคารสำหรับประกอบกิจกรรมและผสมวัตถุดิบจำนวนหนึ่งหลังรวมไปถึงอุปกรณ์และเครื่องครัวต่างๆสิบสองรายการครับเพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแปรรูปเนื้อสัตว์ให้มีคุณภาพด้านการผลิตถือสุขลักษณะเฮ็ดให้ทางกลุ่มมีสินค้าจำหน่ายให้กับผู้บริโภคได้ตามความต้องการของตลาดได้อย่างเพียงพอครับสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพได้หลายขึ้นมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ่ถิ่มถิ่นฐานไปเหตุงานต่างถิ่นครับผมสร้างสังคมและก็ชุมชนที่เข้มแข็งเกิดความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนต่อไปครับ
จากนั้นค่ะท่านผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้ายังได้เดินทางไปส่งมอบโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชดำริอยู่ที่บริเวณสระเก็บน้ำนะคะบ้านดอนหมูหมู่ห้าค่ะตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคายรวมสองโครงการนำกันค่ะมีพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ยี่สิบครัวเรือนรวมเก้าสิบคนโดยได้มอบแม่พันธุ์ไก่ไข่นะคะไก่พื้นบ้าน เป็ดไข่ค่ะเป็ดเทศ พันธุ์ป่ากินพืชพร้อมได้ค่ะแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะคะรวมทั้งพืชพันธุ์ถ้าผลไม้นะคะ
อืมครับ อืม
มีฟางอัดก้อนให้พร้อมค่ะแล้วก็มีมูลโคนะคะปุ๋ยขี้งัวเฮานี่ละเนาะให้กับเกษตรกรที่เขาร่วมโครงการงานขุดสระเก็บน้ำพร้อมโครงการประกอบรวมทั้งสิ้นสิบสามรายนำกันค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยโดยก่อนหน้านี้ค่ะได้ดำเนินการขุดสระเก็บน้ำให้คำแนะนำปรึกษานะคะเรื่องการปลูกพืชแบบผสมผสานการสร้างแหล่งอาหารป่าแบบธรรมชาติรวมไปถึงการปลูกหญ้าแฝกนะคะบริเวณขอบสระอีกพร้อมค่ะ
อาครับผม
โอ้ คิดอะไรไม่บอกเอ้ยคิดอะไรไม่ออกบอกพี่ทหาร
เฮ็ดได้ซุแนวอีหลี
เอาฮอดอัน ปุ๋ยขี้งัวมาให้
ครับ <chuckles>
สะอ่อนเราอยู่เนาะค่ะ